ค่ะเด็กจากต้นมะม่วงวันนั้นนะคะ ก็คืออิงฟ้านี่เองนะคะ ช่วยเหลือมาจากต้นมะม่วงวันนั้นนะคะ ทุกวันนี้เป็นยังไงคะ ทุกวันนี้โตเป็นสาวแล้วนะคะ อายุเขาน่าจะประมาณ สัก เอ่อ สามปีนะคะ สามปีนะคะ นี่ โตเป็นสาวแล้วนะคะ วันนั้นก็ มันมีคลิปอยู่นานมากแล้ว มีคลิปที่ตอน ที่มาอยู่บ้านเช่าใหม่ๆอ่ะ เห็นอิงอยู่บนต้นมะม่วงค่ะ วันนั้น วันนั้นน่าจะมันคือน่าจะเป็นบุญสัมพันธ์กันจริงๆนะคะ วันนั้นเอาขยะไปทิ้ง แล้วมันต้องเดินผ่านต้นมะม่วงต้นนั้นใช่ไหมคะ มัน ได้ยินเสียงแหบๆ เสียงเล็กๆ เสียงหมดแรง เสียง เสียงคือทั้งหิวทั้งง่วงเนี่ย บนต้นไม้ก็ เงี่ยหูฟังตั้งนานว่าเสียงมันมาจากไหนนะคะ พอเดินไปใกล้ต้นมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะ ขึ้นไปดูปรากฏว่าอิงอยู่บนต้นมะม่วงนะคะ เขายังเด็กอยู่เลยตอนนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าขึ้นไปอยู่บนต้นมะม่วงได้ยังไง คือเขา น่าจะไปอยู่ตั้งแต่ ตั้งแต่กลางวันแล้วจนถึงหนึ่งคืน แล้วก็ช่วงสายๆมานุก็ไปเห็นเขานะคะ จนเขาหมดแรงแล้วนะคะ ตอนนั้น เขา เขาหลับแล้วอ่ะ เขาจะหลับอยากหลับมากเลย เขากลัวตกลงมาข้างล่าง เพราะว่ามันมีหมา มีหมาด้วยนะคะ ข้างล่าง ก็ได้ช่วยมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เป็นอิงฟ้าจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ แต่เขาก็น่ารักดีนะคะ ดูดูดูเขานะคะ อิ อุ๊ย มันนอนอะไรอยู่นี่คะ เอา นอนอะไรอยู่นี่ ฮะ กระติกน้ำแข็ง กระติกน้ำแข็ง กระติกน้ำแข็งเขาแถมมากับอาหารที่ไปซื้อให้เด็กๆ ในแต่ละครั้งที่เราซื้อจำนวนเยอะนะคะ ที่แม่นาให้ไปซื้อในแต่ละครั้งเขาก็แถมกระติกน้ำแข็งแบบนี้มานะคะ แถมมาสองสามอันสี่อันห้าอันแล้ว แบ่งให้แม่น้อยไปใช้ด้วยนะคะ อุ๊ย โอ้ ดูท่านอนนะคะ ดูท่านอนของอิงฟ้านะคะ นอนจะนอนท่านี้ได้ยังไง ไปนอน ไปนอนดีๆไป ไป เอา เอา หนูไม่อยากนอนดีๆค่ะ หนูอยากนอนแบบนี้ค่ะ เหรอ หนูอยากนอนแบบนี้เหรอ แม่ไม่ต้องมากวนนะคะ หนูอยากนอนแบบนี้ค่ะ หลับตาทีนี้หลับตา หลับตา เอา โอ้ หนูหนีใครมาเนี่ย หนูหนีเหมียวเล็กมาเหรอ เหมียวเล็กเขานอนอยู่นู่น เขานอนอยู่ตรงนู้น ตาแล้วหลับตา หลับตาก่อน หลับตา อิง หลับตา เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนให้ละเอาเอากระติกเอากระติกเปลี่ยนทางให้ละ ไม่เอาออกนะแต่เปลี่ยนทางให้ก่อน นอนทีนี้นอนนอน เปลี่ยนทางให้ละ กระติกน้ำแข็ง นั่น ติกน้ำแข็งไม่ได้ใช้สักทีตั้งไว้อยู่นี่ฝุ่นจับแล้ว ถ้าแม่ไม่มามองดูใกล้ๆแบบนี้แม่ก็ไม่เห็นว่ามีฝุ่นเพราะว่าไม่ได้ใช้สักทีนะคะเดี๋ยวเอาออกไปล้าง ล้างเก็บไว้ กระติกน้ำแข็งน่ารักมากเลย ใช่ไหมอิง พี่ทองไปไหนนะ พี่ทองอยู่ไหนนะ หลับตาปิ้งกัน ปิ้ง เดี๋ยวแม่ออกไปตรง กรงข้างๆบ้านก่อนนะ
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ
ก่อนนะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นี่นะ